สวัสดีครับผมฝ่ายเมฆาครับนะครับลอยซี่นะครับสตูดิโอนะครับมือนี้ครับสัมภาษณ์นะฮะสดๆเลยนะครับน้องแนนซี่ครับ
สวัสดีค่ะแนนซี่จ้ะ
และก็น้อง น้องนุน
สวัสดีค่ะ
น้อง
น้องนุ่นค่ะ
น้องนุ่นนะครับนุ่นซีรีส์ใช่ไหมครับนุ่นเดอะตุ๊กตุ๊กน้องสาวพี่แล้วเขาก็ทิ้งไป
น้องนุ่น ค่ะ นุ่นซีรีส์ อ๋อ ตึบตึบน้องสาว
แต่พี่พี่ก็ไอ้ตั้มเนี่ยมันไม่อยู่นะครับไปละเกมนะฮะ
อ๋อ
เกมอะไรพี่
เกม
เกมอะไรคะ
มันเกมดิมันไม่มาเลยเนี่ย
เกมอะไรอ่ะ
หายไปไหนสวัสดีครับผมฝ่ายเมฆาครับนะครับลอยซี่นะครับสตูดิโอนะครับมือนี้ครับสัมภาษณ์นะฮะสดๆเลยนะครับน้องแนนซี่ครับ
สวัสดีค่ะแนนซี่จ้ะ
และก็น้อง น้องนุน
สวัสดีค่ะ
น้อง
น้องนุ่นค่ะ
น้องนุ่นนะครับนุ่นซีรีส์ใช่ไหมครับนุ่นเดอะซีรีส์เอออยากอยากถามมากน้องน้องนุ่นซีรีส์นี่
น้องนุ่น ค่ะ นุ่นซีรีส์
ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่ละ
เพเพจเหรอคะ
เพจ
หกแสนหนึ่งค่ะ
แสนเกือบล้านแล้วนะครับเออแล้วนุ่นซีรีส์มาได้ไงมามาเริ่มเริ่มมีนามสกุลเดอะซีรีส์มาได้ไงเล่นเลย
อ๋อ หนู แต่ก่อนมันถ่ายแบบว่าถ่ายเหมือนเหมือนหนังสั้นอะ
เหมือนดังสั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบ
ตอนนั้นถ่ายกับใครบ้าง
ก็มีซองดูฮี
อืมแต่นู่นแต่นู่นอ่าโอ้นาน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 มาก
แต่นู่นสมัยนู่นแหละ สมัยโควิดนู่นโควิดเริ่มแรกเลย
โอ้โหเข้าเข้าวงการนานนะก็จากนั้นก็เริ่มใช้นามสกุลนี้มาเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่านะครับ
ที่ไปที่มา
ตอนนี้ก็ทำเพจอย่างเดียวลุยคอนเทนต์นะ
ใช่ค่ะ มีแค่เพจค่ะ
ครับผมตอนนี้มาอยู่มาอยู่เอ่อแก๊งร้อยสี่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะนี่น้องเอ่อ
ค่ะ
นุ่นนี่
ค่ะ
นุ่นนี่ ใช่ไหมนุ่นเฉยๆ
นุ่น นุ่น
นุ่นเดอะซีรีส์
นุ่นเดอะซีรีส์ค่ะ
นุ่นเดอะซีรีส์นะครับ
หลักๆค่ะ
นี่นะครับแล้วมาหูจักเฮียตั้มได้ยังไง
ค่ะ
มารู้จักเฮียตั้มได้ไง
เคยเจอกันตั้งแต่สมัยนู้นนู่นแล้วค่ะ
ก็ผ่านไปผ่านมาเนาะเออเออนาน เออนานนานมากเลยนะครับแก๊งนี้ก็จะผ่านไปผ่านมาผมก็เจอน้องบ่อยแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าหา
ค่ะ หนูไม่หนูเห็นเคยเห็นพี่นะครั้งหนึ่ง
เนอะ ที่ไหนฮะ
เอ่อ
ตอนนั้นพี่หล่อไหมเอาตรง
ตอนนั้นอยู่ศรีสะเกษพี่ห้าวมากเลยนะ
เหรอ เหรอ
ห้าวอยู่ในวงนั้นอะห้าวเดินไปเดินมา แต่ว่าหนูก็ไม่กล้าทักพี่ไง
อ๋อไม่กล้าทัก
ไม่กล้าทักเลย
แต่แต่ลึกๆก็อยากขอเบอร์อยู่ไหม
ลึกๆแบบอยากทักอยู่นะ แต่คือไม่กล้าอะ
อืมนี่แหละเห็นไหมครับ สาวๆก็จะเริ่มหวั่นไหวอ่ะน้องแนนซี่ล่ะ
จ้า
น้องแนนซี่นี่ น้องน้องแนนซี่นี่ผมพอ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 จะรู้เพราะเข้ามาไวๆนี่เนาะ
ใช่แล้ว
แต่ไวมากแล้วคุณผู้ติดตามตัวเนี้ยจะสามแสนสี่แสนแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
ไวมากเออแล้วก็ ในเพจเพจชื่อเพจว่าอะไรนะ
แนนซี่แฟนเพจจ้า
นี่ฝากไปโซโล่โฟลโฟก็แก๊กด้วยแล้วก็เข้ามาในแก๊งหลอยซี่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ไปติดตาม ใช่
ค่ะ
ผลงานก็จะเริ่มมีเรื่อยๆเพราะตอนนี้เราลุย YouTube มากนะครับ
ค่ะ
ใช่
ก็ฝากก็จะมีหนังสั้นมีอะไรมาให้รับชมด้วยนะครับเร็วๆนี้นะฮะแล้วก็ ฝากพี่น้องทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็ บานิกาจะเอ่อถ้าไม่ว่าจะเป็นหนังสั้นมั่งเพลงมั่งนะฮะแล้วก็เล่น เอ็ม วี มั่งก็ล่าสุดนี่นี่เป็นพระเอกเอ่อเป็นนางเอก
นางนางเอก
นางเอก เอ็ม วี ของออยแสงสินบักซาดหมาด้วยใครเล่นเป็นพระเอกครับ
นางเอก ค่ะ ค่ะ พระเอก โอ้โห ไม่น่าถามเลยอ่ะ พี่ฝ้ายไง
ครับผมไอ้นี่น้องสาวน้องสาวเพราะว่าอ่าภาคสองนี่จะเป็นคนนี้นะโดนกระทำเลยนะทีนี้เพราะว่าพี่ชายติดคุกแล้ว
โอ้โห ค่ะค่ะ
น้องสาวก็ต้องอยู่คนเดียวไม่มีใครดูแล
อ๋อ มีภาคสองด้วยใช่ไหม
ใช่ก็จะมีพระเอกคนหนึ่ง
โอ้โห
มามาช่วยเขาเหงาเขาอยู่คนเดียวพี่ชายไม่อยู่ก็เขียนเรื่องราวไว้แล้วแหละ
อ่า
ทีนี้ยศเขาจะได้เฉิดฉายละ ให้แบบไปเออเขาเรียกว่าแซมๆก่อนอะไร
ขอหล่อๆนะพระเอกอะสูงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม <chuckles>
พี่ว่าจะเอาบักฟอง <laughs> ว่าจะว่าจะเอาบักฟองแงบ
ไม่เอาไม่
ไม่
ฟองแงบ
เอาไม่เอา
ได้นะไม่ได้ต้องเอาแบบ
ไม่เอาไม่เอาก็เข้ากับตัวหนูด้วย
เออมันมีมีเอาเอา เดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่
อ่า
สูงสูง
จัดให้หน่อยอ่าเอาสูงๆเพราะว่า
อืม
ไอ้คนนี้มันก็จะ มามาดูแลแทนแทนพี่เพราะว่ามันจะมีผู้ชายคนหนึ่งออกจากคุกมา
ค่ะ ก็เหมือนแบบว่าหนูเป็นน้องสาวพระเอกอะไรอย่างเงี้ยใน
อ่า แล้ว
เอ็ม วี
อ๋อ
แล้วพี่ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะออกจากคุก
ค่ะ
พี่ก็ฝากฝังว่าดูแลน้องสาวพี่ด้วยนะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
อืมคนนี้ก็เขาก็ออกมาเขาก็มาดูแลจริงๆเขาก็มาตึ๊บ
ค่ะ
ค่ะ
ตึ๊บน้องสาวพี่แล้วเขาก็ทิ้งไป
อ๋อตึบตึบน้องสาว
ใช่พี่พี่ก็ออกจากคุกพี่ก็ไปตามยิงอีก
ก็มีตึ๊บๆกันด้วย
โอ้เอายิ่งอีกแล้วเหรอโอ้
<laughs> พี่โหดมากอะอะไร
ยสรุปพี่เป็นพระเอกใช่ไหม
ใช่พี่
พี่
นั่น
สุดท้ายพี่ก็เป็นพระเอกเหมือนเดิม
พี่เดี๋ยวพี่เป็นตัวโกงมะเนี่ยฮะ
ไม่ตัวโกงพี่พี่จะเป็นคนไปเก็บพวกพวกหลายใจไง
มาตัวลายมากเลยนะ
อ๋
<laughs>
อ่าอ่า
อ <laughs>
เนาะ
ก็ฝากไปดูด้วยนะ เอ็ม วี ออยแสงสินบักซ่านหมาอู้ดีมากเลยน้องนุ่นซีรีส์เล่นฉากร้องไห้นี่ฮามากเลยนะเราเราไปถ่ายบ้านประธานห้าง
ค่ะ เอ่อ
ค่ะ
ไปถ่ายบ้านประธานห้างคันคายเรคคอร์ดเขาจัดให้อย่างดีเลยเอาอะไรนะตอนร้องไห้เขาเขาเอาอะไรให้เรา
นี่
เอาหอมเอาหอมใส่ในถุง
มันร้องไห้ได้จริงไหม
โอ้โหไหลเต็ม
ต้องไปดูต้องไปดูในใน เอ็ม วี นะเพราะ เอาปั๊บแล้วก็บีบปูดปูดปูด
อ่า
ทั้งน้ำตาทั้งขี้มูก
พอเออพอออกมามันร้องจริงเลยมัน
ใช่ค่ะ
นี่แล้วมันเหมือนด้วยมันตาแดงมันเออ
ตาแดงหืม
เทคนิคนี้น้องนุ่นทำแล้ว
แล้วแล้ว พี่ฝ้ายคะแล้วเพลงจะออกมาเดือนไหนคะ
เพลงจะเร็วๆนี้นะฮะน่าจะไม่น่าจะไม่ถึง
อือฮึ เกินเกินไว้หน่อย
ไม่ถึงสิบห้ามีนาแน่นอน
ไม่ถึงสิบห้ามีนาในช่องไหนคะ
ช่องเอ่อของ เอ่อเฮียตั้ม Channel
ค่ะ
อืม
อืมหรือนี่นั่นแหละลอยซี่สตูดิโอนี่แหละนะครับ
อ่า
อ่ะนะครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยติดตามน้องนุ่นนี่ในเพจ
ค่ะเพจนุ่นเดอะซีรีส์ค่ะ
อ่าตอนนี้ผู้ติดตามก็เยอะแล้วคนดูเยอะมากเลยเพราะว่าอะไรนะตบจูบตบ
ค่ะ ตบ
<laughs>
จูบอยู่นั่นแหละ
จูบตบจูบ
อย่าง
เออ
นะคะ
เดียวเลย
คลิปไม่มีอะไรเลยตบจูบตบจูบน้องแนนน้องแนนซี่ก็เหมือนกัน
ไม่มีอะไร
ค่ะ
ตบจูบตบจูบเหมือนกันนะฮะ
<laughs>
ค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็กำลังทำกินกันทำสตูเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เริ่มลุยเต็มที่แล้วนะฮะอย่าลืมดูหนังสั้นของพวกเราด้วยนะ นะครับฝากด้วยใครสนใจอยากติดต่องาน ติดต่อได้เลยนะครับน้องแนนซี่
ค่ะ
ติดต่อผ่านหลอยซี Channel ด้วย
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็น้องนุนนี่
ค่ะ
The Series เดี๋ยวเรายังมีแขกรับเชิญอีกเยอะเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครบ้างนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เหลือเพราะว่า ไอ้ตั้มเนี่ยมันไม่อยู่นะครับไปละเกมนะฮะ
ฮะ
เกมอะไรพี่
เกม
เกมอะไรคะ
มันเกมดิมันไม่มาเลยเนี่ย
เกมอะไรอ่ะ
หายไปไหนก็ไม่รู้ ไออมโอด้วยและไอพวกนี้ชอบหลอยหลอยตลอด
โน่นโน่น อ๋อก็สมชื่อหลอยนี่แหละแก๊งเรา
ก็เลยเหลือพี่ แก๊งเราแก๊งหลอยนะครับฝากด้วยรายการผลงานของเราเร็วๆนี้นะฮะห้ามพลาดนะครับแก๊งหลอยซี่
ใช่
ค่ะ
นะฮะนี่หลอยซี่สตูดิโอด้วยฉากสวยไหม
อ่า สวยค่ะ
วินเทจมากค่ะ
วินเทจอันนี้เสื้อผมใครใครอันนี้ใคร
อันนี้นุ่นซื้อมาเพราะว่าสีสันมันสวยน่ารัก
อ่า
มันสวยเพราะว่าอันนี้เป็นเอ่อของขวัญวันเกิดชิ้นแรก
ใช่ค่ะ
ชิ้นแรก
ชิ้นแรกก็ก็ก็รอจากน้องแนนซี่แหละแต่
อ๋อเดี๋ยวพี่ รอหนูได้เลยเดี๋ยวหนูเอาให้ค่ะ
อ๋ เอาให้อุ้ย
ใช
มี
เดี๋ยวเอา
่
มีสีฟ้าอุ้ยเอาเอาให้อุ้ย
ให้ด้วย อ่ะนะครับฝากด้วยกันเรามาดูกันต่อว่าแขกรับเชิญคนต่อไปน่าจะเป็นใครนะครับอันนี้ก็อาจจะถามไม่เยอะเพราะว่าเพิ่งมาเจอกันนะ
ใช่
ค่ะ
ครับก็อันนี้เป็นคนจังหวัดอะไรนะลืมเลย
อุบลค่ะ
อุบล
อำนาจเจริญค่ะ
อำนาจและอันนี้มุกดาหาร
ค่ะ อ๋
อืมใกล้ๆกัน
ติดติดกันอืมนะ
อค่ะ
เลี่ยงๆกัน
ครับโอเคนะครับฝากผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ